สวัสดีครับผม วันนี้แปลมาไหว้พระทำบุญที่วัดพระธาตุลำปางหลวงครับ <sighs> มาไปของแง ครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านในครับผม เดี๋ยวขึ้นรถแม่สักก่อนมา
เด็ด
วิหารนี่ โคตรเก่าอ่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปดู อันพระธาตุกับหัวนะครับ ที่อันนายปะครับ นายอันคล้ายๆหอธรรมนี่นะ มันจะมีอัน แสงข้างเขของพระธาตุนะครับทำให้พระธาตุกลับหัวลง คือกับพระใจเข้านะครับเพื่อนๆไม่ยิงเพื่อนเข้านะ เพื่อนๆอ่านก็ครับ นี่พระธาตุกับหัวครับ เปิดไปได้ก่อน มาอยู่บ้านไหนกัน จับลงไปดี โอ้
วันนี้เวลา 5 โมงเย็นนั้นนะครับ
ใจหายวาบ
เทวดาคุ้มครองเงินทองนี้ก็คือไหลเนือง หากท่านที่มีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญในการถวายผ้าห่มองค์พระธาตุลำปางหลวง ขอให้ท่านมีบ้านใหญ่โต มาร่วมกันทำบุญซื้อที่ดิน32 ไร่ถวายไว้กับวัดพระธาตุลำปางหลวง
สาธุยังลูก ครับเพื่อนบรรยากาศภายในวัดก็ประมาณนี้นะครับประมาณ ช่วงนี้มันข้าวฮ้อนแก่เด้อเพื่อนแนะนำมาประมาณ ช่วงเช้าๆเนี่ยเด้อมากับแมลง มาเมื่อวานนี้เกือบ เป็นปีอ่ะ
ร่วมกันทำบุญถวาย
ฮ้อน
ผ้าป่าลอยฟ้านะครับ ผ้าป่าลอยฟ้านี้เราก็จะได้
ได้กับเสียเที่ยวนะครับ แม้มาตอนเช้าหน้าเหมือนกันเด้อ
ถ้าท่านมา
นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปขึ้นรถแม่กันครับ
ครับติดต่อสอบถาม
ก่อนขึ้นรถแม่ที่ไหนครับ
ติดต่อที่นี่ครับผม
ก็ได้ครับผม
300ครับผม
โอเคครับ
กี่คันดีครับ
คันเดียวครับ
ครับ
คนเดียวครับ
รถไม้ชื่อใคร สมหวัง คันสีชมพูเลยครับผม ครับผม
โอ้โหสีชมพู จ่ายก่อนเลยก็ครับ
จ่ายจอดลงครับจอดลงก็จ่ายครับ
อ๋อ กันนี่เนาะครับ
ครับ
อ๋อไปแล้วครับผม ร้อยครับ
ยศ
แกที่ไหนครับพี่
จากที่ผมเองนะครับ
อ๋อโอเค ครับผม
ผมครับ
ครับ วิ่งโวยเหมือนกันแต่แม้เนี่ยแต่
ครับถ้ามัน อีแซงกันเนี่ยมันตึงเดียวครับพี่
อ๋อ
ครับ
มันถึงจะแซงกันแค่หรือเปล่าเฮาบางเฮาคือแซงคนเดียว
ถ้ามันเป็นตังอี้มันแซงมาได้เป็นกว่ารถครับ
อ๋อ
ขับเร็วมาใครได้ครับ
ถ้ารถโล่งกับบังคับมันแซงได้เนาะ
ครับผมก็ทำมันแซงได้
ครับผม
เป็นช่างตัวกับมันคือแซงนะครับ
<laughs> แก
ครับวิ่งมาตั้งข้างมันก็มันคือแซงมันก็ปุ้งไว้ดิกครับ
อ๋อ <laughs> โอเคครับผมครับพี่
ครับขอบคุณครับ
ครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแมววัดลำปางหลวงครับผมเป็นพระธาตุประจำปีของคนเกิดปีฉลูนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม